สบายดีสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยเบิดทุกคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้เนาะก็เป็นอ่าช่วงตอนอ่าสายๆแหน่สักหน่อยทุกคนเลยก็แวะเวียนมาหาทางสาวนุ้ยเพิ่นเนาะซึ่งอ่าหลายๆคนก็อาจสิรู้เนาะทุกคน คือทางสาวนุ้ยเราเพิ่นก็เป็นนางเอก เอ็ม วี เนาะ โดยตอนนี้ก็มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วทุกคนเลยก็มาให้เพิ่นตำข้าวปุ้นหรือว่าย่างลูกชิ้นให้กินทุกคนเลยก็มาเบิ่งฝีมือเพิ่นเนาะว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ โดยคืออ่าสาวหล้าน้อยกับสาวนกเนาะก็ได้ไปซื้ออ่าเครื่องเคียงมาอ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยก็มีแต่ว่าถ้าให้ทางสาวนุ้ยเพิ่นเนาะเฮ็ดให้กินทุกคนเลย โดยมื้อนี้ก็มาพร้อมทีมงานคือเก่าทุกคนเลยก็มีแต่ว่าสิเข้าไปอ่าถามทางสาวนุ้ยเราก่อนเนาะอ่าปัจจุบันนี้อ่าทุกมื้อนี้เพิ่นอ่าจั่งใดเรื่องอ่าเฮ็ด เอ็ม วี เพลงเนาะแล้วล่ะบ่หรือว่ายังเนาะทุกคนเนาะ โดยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวหล้าน้อยเนาะแล้วก็อย่าลืมเบิ่งอ่าโฆษณาให้สาวหล้าน้อยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยจากการเบิ่งโฆษณาเนาะโดยก็โอเคเนาะทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็สิเข้าไปหาทางสาวนุ้ยเพิ่นเลยทุกคนเลยสบายด
สบายดี
สบายด
สบายีดี
ี
อ๋อเป็นจั่งใดหนาวบ่มื้อนี้
หนาว
คือว่าอันจำคอเนาะ
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวเลยบ่
ถึงหนาวถึงลมแล้วมื้อนี้
อืม
แม่นเย็น
อืม
เป็นจั่งใดบ่มีงานให้ไปบ่เดี๋ยวนี้
อือ อยู่เรือน
เบิดแล้วบ่เบิดงานแล้วบ่
แม่น
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะอากาศก็
อืม
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานำก็บ่ทันเดี๋ยวนี้
โดย
อืมมีอ่าออกมาทางใดอยู่บ่มื้อนี้
ฮึ บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสแม่นบ่อ่าพอดีเนาะทีมงานเราก็มาแบบมีกิจกรรมให้เฮ็ดจักหน่อยเนาะ
โดย
จักมีซังมียาแล้วเพิ่นซื้อมาทุกคนเลย
อืม
ซื้อข้าวปุ้นมาให้อ่าตำเนาะ
สะดวกตำให้อยู่บ่
สะดวก
พร้อมโชว์อ่าฝีมือแม่นบ่
โดย
อืม
เคยเคยตำอยู่แล้วว่าหมกหุ่งมาหยัง
นั่นแหละ
เคย
น่ะ
เป็นจั่งใดกินได้อยู่บ่
เค็มบ่
บ่
อ่ายันบ่แม่นอย่าว่าเฮ็ดเผ็ดหลายหั้นนะมันกินบ่ได้แม่น
อืม
บ่แนวนั้น
หยังดอก
แม่นแหละ
บ่
ใส่เผ็ดหลายกินบ่ได้เดะ
บ่ให้เน้นบักเผ็ดปานใดเนาะ
อืม โดยโดยก็มื้อนี้คือสะดวกตำเนาะสามารถอ่าพร้อมโชว์ฝีมือเนาะทุกคนมีหยังแหน่เจ้าซื้อมามื้อนี้
มีลูกชิ้นเด้
มีลูกชิ้นเนาะ
มีลูกชิ้นแล้วก็มีแจ่ว
มีลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่แหละต้องต้องย่างแม่นบ่
หลายอย่างแล้ว
ย่างบ่
อืม แต่ได้มอบให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวบ่หรือว่าจั่งใดซุมเรา
เพราะว่า ก็เดี๋ยวทางเพิ่นเลยเฮ็ด
<laughs>
ให้
อืมเฮ็ด
บ่
โชว์ฝีมือทั้งสองอย่างเนาะ
นำกันนี่แหละ
แม่น
บ่ได้เป็นคน
เรา
เออ
ช่วย
เดี๋ยวเราก็สิเป็นอิหยังเกาะ ศาสตราจารย์ซีม
เออ
บ่ <laughs>
ช่วยซีมเนาะ ช่วยซีมบ่
เชฟซีมบ่
อืม สามารถซีม
สิผ่านบ่ แนวนี้บ่
เป็น
พอ
อืม
กรรมการชิมเนาะ
พอแบบว่าไปเป็น อ่า แม่บ้านมีเรือนได้บ่เนาะทุกคน
โดย
อืม แม่บ้านมีเรือนต้องอันดับแรกต้องเฮ็ดกินแซ่บ
อา โดย คือมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะ
โดย
เรื่องถ่าย เอ็ม วี เพลงก็แล้วแล้วบ่
แล้วเลย
เพิ่นปล่อยแล้วบ่
เออ
ปล่อยเลย
อ้าวคือมี
ปล่อยแล้วแม่นบ่
แชร์ออกใน Facebook เด้
เออ คืออั่น
อืม
อ่า YouTube ก็เพิ่นเอาลง
ทาง เข้าไปเบิ่งอยู่ อ่า ก็ม่วนอยู่เนาะเพลงเพิ่นก็
เจ้าเข้าไปเบิ่งแล้ว
แม่น เข้าไปเบิ่งแล้ว ตั้งแต่มื้อแรกเลยสนุกเอ้ย
แม่นบ่
เด้งขึ้นมาเข้าไปเบิ่งเลย
แม่นอยากเบิ่งนางเอก เอ็ม วี เดะเนาะว่าเพิ่นถ่ายทำแบบใดหั้นนะ
อืม
<laughs>
แล้วซุ อ่า ช่วงนี้บ่มีเข้ามาอีกบ่ถ่าย เอ็ม วี
บ่มี
บ่มีแม่นบ่ อืม
เห็นเพิ่นติดต่อมาอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ว่างลงมาถ่าย
อืม
อืม
อืม แต่เพิ่นก็ติดต่อมาอยู่เนาะ
โดย
โดย เป็น อั่น เอ็ม วี เพลงอีกบ่
เอ็ม วี เพลง
โอ้ ก็ อั่น
คือบ่ อั่น เฮ็ดคลิป อ่า เพลงแบบร้องเองหั้นนะ
<laughs> ร้องบ่เป็น
บ่
อืม
บ่เป็นหรือว่าแบบบ่กล้าร้องนะ
บ่เป็น
คันบ่เป็นมันต้องเป็นอยู่แล้วเนาะร้องเพลงนี่ เพียงแต่ว่าเราบ่
เป็น
แม่นแหละ
กล้าเท่านั้น อือ เราบ่กล้าหลายกว่าส่วนหลาย คันร้องเพลงมันต้องเป็นอยู่แล้วร้องเพลงนี่
เคยร้องอยู่บ่
<laughs>
เวลา เวลาอยู่คนเดียวซะเนาะ
เออ
อ่า
โดย <chuckles>
เวลาอยู่คนเดียวน่ะ
ร้อง
อ่า
เออ
หรือ หรือว่าไปร้านคาราโอเกะยังมีเหรอ
เห็นบ่
ลองร้องเพลงเนาะ เคยร้องอยู่ติเนาะ
โดย
เคยอยู่
เออ
อ่าเนาะ ว่า ว่าแต่บ่เป็นเนาะ
<chuckles>
เออ ทำไปทำมาเกินร้องบัดนี้
<laughs>
<laughs> แนวใดเดะบัดนี้เนาะ
<laughs>
อืม
โดย
อืม ย้านว่าย้านแบบมัน มันสิแบบ ดึงแบบเรามาหยัง สร้างเราขึ้นนี่นะเนาะเราเป็นนักร้องเองหั้นนะ
อืม
โดย
เราก็สิมีชื่อเสียงขึ้นไปเรื่อยเรื่อยหั้นนะ ลองเบิ่งเด้อสักคลิปหนึ่ง
<laughs> บ่ได้
บ่รู้ดอก เป็นนางเอก อ่า เป็นนางเอกเองแล้วก็ร้องเองหั้นนะ แบบนั้นหั้นนะแบบเขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะ
อืม
คือสิดังแบบว่าคนสิรู้จักหลายขึ้นหั้นนะ อืม อันนี้นะทุกมื้อนี้ก็เฮ็ดแต่เป็นนางเอกเนาะ อืม นางเอกเอ็ม
โดย
วี
เคยแบบว่า อ่า แสดงเป็นตัวโกงอยู่บ่
หึ <chuckles>
ยังแม่นบ่
ก็บ่เป็นดอกหน้าบ่ให้
ยัง
เออ <laughs>
เนาะ หน้าบ่ให้ก็บ่ให้เป็นตัวโกงดอก
โดย
ต้องเป็นนางเอก
เออ
นางเอกอย่างเดียว
ก็แม่นแหละเนาะทุกคน
คนมันมีต้องแบบ
คือ
ต้องเป็นแต่ผู้ผิดหวังเนาะ
แม่น
นางเอกผิดหวังในสมัยในเอ็ม
อื
วี
ม
บ่คือ
บ่
มี
ในละครเนาะ
สมหวังจักเทื่อ
อั่นบ่ มีอยู่บ่สัก เอ็ม วี เพลงแบบว่านางเอกสมหวังน่ะมีบ่
หึ
ยังบ่มีแม่นบ่
<chuckles>
โอ
ยังบ่มี
เพ้ราะว่า
มีแต่ว่าผิดหวัง
มีแต่ผิดหวัง
โอ
ส่วนหลาย
<chuckles>
้
เนาะ M เอ็ม วี เพลงนี่นางเอกนี่จะผิดหวังตลอด บ่คือในละคร ในละครนี่สมหวังตอนจบ
แม่น
นางเอกส่วนหลาย
โดย
แต่ก็แบบอยากลองเฮ็ดหนังสั้นเบิ่งอยู่ แต่มันมัน
อ่า
อืม อือ ๆ
มันบ่มีตัวประกอบหลาย อีกอย่างก็บ่มีผู้กำกับแหน่
แบบทีมงานนี่ได้อยู่บ่นี่
ได้
อืม
บ่
<chuckles>
แบบเป็นตัวประกอบถ่าย เอ็ม วี สั้นนี่นะ ก็อยากเฮ็ดนำอยู่เนาะ
ได้แต่แบบว่ามันบ่มีผู้กำกับเดะ อันนี้แบบสิไปกำกับเองมันก็บ่ได้ เราต้องได้แสดงนำ
โอ้เออๆ
มันก็ต้องแบบมีผู้กำกับต่างหาก
อืม
อืม
ก็ได้
อยากถ่ายหนังสั้นแบบเรื่องแบบใดแบบ
เรื่องแบบตลกแหน่ แบบไอ้อันนั้นแหน่
หลายแบบแม่นบ่
แม่น
แบบ อ่า ตลกแหน่แล้วก็แบบเศร้าแบบหยังนี่เนาะ แบบผิดหวังอกหักกินเหล้าขาวอิหยังก็ว่าไปแหล้วเนาะ
แม่น แบบเว้าเว้าแบบตลกตลกแหน่
อืม อืม
เออ เออ ๆ ๆ
นี่คือคิดไว้แม่นบ่
คิด
อืม
คิดแต่โดนแล้วแต่แบบ
ขาดขาดหยังเดี๋ยวนี้ขาดหยังเดี๋ยวนี้
ขาดผู้กำกับกับ
ขาดผู้กำกับ
ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
อืม
อ๋อ
อ่ะ ไผสิมาเป็นตัวประกอบ สนุกเอาบ่
เอาเฮ้อสาวละน้อยซิ
อันนี้สิบ่เนาะแบบว่า อ่า ชาวลาวกับชาวผู้ไทยปะทะกันนี่สิบ่
เออสาวละน้อยเนาะ
บ่
แม่น
ไปแสดงบ่เป็นสนุกเอ้ย
อืม เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่หลายอยู่เนาะแบบ อ่า หนังสั้นนี่นะ คนเบิ่งหลายเดะ
แม่น เห็นหลายอยู่
เขาเจ้านิยมเบิ่งว่าซั้นซะ อืม
ไปถ่ายหม้องเด้อบัดนี้
บ่ได้ก็ได้ แล้วแต่
บ่ได้ก็ได้เนาะเพียงแต่ว่าเรากำกับได้เนาะ
แม่น
วิวมันธรรมดาดอกวิวส่วนหลายเขาเจ้าเบิ่งแบบเวลาเราถ่ายทำนี่มันมีออกมาแนวใดหั้นนะ
อืม
คำเว้าเรามันจะดึงดูดบ่หรือว่าแนวใดการเฮ็ด
อืม
แม่นแม่น
ของเรานะ <coughs> แต่เรื่องวิวนี่อยู่ไสก็ได้ การถ่ายหนังสั้นนี่
คันสามสี่แชร์ก็วิวก็ขึ้นพันกว่าแล้ว
โดย
สองสามพัน
อ่า
อืมอือ
อืม
ๆ คันแชร์หลายแฮ่งขึ้นหลายบ่
แม่น
เออ โดย ก็อยากเบิ่งอยู่เนาะ แบบว่าอยากเบิ่งทางสาวน้อยนี่แบบแสดงหนังสั้นหั้นนะ
เนาะ
อืม ฟีลมันสิเป็นแนวใดเนาะ <laughs>
ก็ลองเบิ่ง
มันก็เบิ่งคือแบบธรรมดา แต่ว่าเราไปตัดต่อมันก็เบิ่งก็คือไปอีกอย่างหนึ่งนะ
มันมาผสมผสานใส่กันเนาะ
เออเออ
แม่น
แต่ละมุมแต่ละมุม
ๆ โดย
คือเราเบิ่งก็คือธรรมดาเนาะ
โดย
บัดมันออกไปตัวจริง
ว่าง่ายบัดเวลาเราถ่ายนี่ก็คือถ่ายเฮ็ดลิ้นแหละเนาะ บัดนั้นเรามาประกอบกันเองก็มันเป็น จักเป็นมาได้จั่งใดว่าซั้น
แม่น
ก็คือไปอีกแบบเนาะ
มันต้องได้
อืม
อืม
ตัด ผู้ตัดก็ต้องเก่งอีกชำนาญอีก
อ่า
โอ้
อืม
คันตัดผิดก็คือผิด
เออ ๆๆ
<chuckles> ได้ตัดใหม่
โด
อืม
ย ๆ
เพราะมันจั่งว่ายากเนาะ ต้องมีผู้กำกับ
ขั้นตอนมันก็บ่ขาด บ่ขาดหลาย
อืมอือๆ
แบบทีมงานมาถ่ายบ่นั้นเดะซะ ถ่ายบ่ได้บ่
ได้
แบบถ่ายหนังสั้นนี่นะ คือบ่ชวนเขาเจ้าเฮ็ดลองเบิ่งหั้น
<chuckles> บ่ได้ชวน
แต่ว่าเขาเจ้าอยากเฮ็ดนำบ่จักเนาะ
โดย
เคยเว้ากันอยู่ แต่แบบว่ามันต้องได้จ้างแบบผู้กำกับตัดแหน่ แล้วก็จ้างกล้องใหญ่แล้วมันก็แพง
อืม
นี่เราอะ เราจ้างสี่พัน
โอ
สี่พันบ่
สี่พันบาท
้
เพื่อสิได้คลิป คลิปละสี่พันนี่เราผัด โย่ เผื่อมันสิดังมาเนาะ
ก็หลายพันเติบเนาะ
มันก็เบิดตั้งเท่าใดหมื่นเป็นแสนพู้นใด
โดย เออ
อืม
เพื่อสิได้
เออ ๆๆ โดย คือว่าต้นทุนมันก็อยาก อั่น สูงแหน่เนาะ
แม่น
อ่า คันว่าสิถ่าย
เราต้องได้จ้างเขาเจ้าตัด
อืม
แล้วก็ผู้กำกับ
อืม
แล้วก็กล้องอีก เขาไล่รวมหั้นสี่พัน
โดย
กล้องใหญ่แต่ว่ากล้องโทรศัพท์เรานี่บ่ได้บ่
อืม
ได้คือกัน
แต่เว้าเรื่องภาพนี่แหละเนาะ
แม่น ภาพมันสิแบบ
ต้องได้ผ้าบ่เด้อผ้ากันแชง
แม่น
ภาพภาพ
บ่มันมีอันตัวอันดึง
ภาพแม่นอยู่ผ้ากันแสงอะ
มันมีอัน
บ่อืมกันแสงแน่
กันแสงแหน่ มันสิได้แจ้งเดะ
อืม
มันแจ้ง
สิแจ้งกว่าโทรศัพท์มันสิบ่มัวปานใด
เพราะว่าเราย่างไปเฮอเขาก็เอาไปนำเนาะผ้าอันนั้นน่ะ
อา
โดยแม่น
อืม
ลากไปนำ
โดย <chuckles>
ลำบากเนาะว่าแล้วสิคิดสภาพนี่ก็เพื่อสิได้แต่ละคลิปหั้นนะ
อืม
คันเว้าแล้วก็ได้
เพื่อสิได้เดะ บางเทื่อแดดนี่ก็ถ่ายก็ภาพมันก็บ่งามอีกเดะ คันถ่ายตอนแดด
อื
เราก็ต้องได้เอาผ้าตัวนั้นมาเสื้อเนาะ
ม
ต้องเอาผ้ามาใส่ ผ้ากันแสงมาใส่
ผู้หนึ่งก็จับสองคนก็จับผู้หนึ่งก็ถ่ายคลิป
เนาะ
แม่น
อืม
โดยๆตอนถ่ายทำนี่อยากหัวอยู่บ่
สิได้แต่ละคลิปว่า
<laughs>
<chuckles>
ก็ธรรมดาไดะ
เออ
ก็มีแบบรั่วแหน่ตอนบ่ได้ มันก็ต้องได้ถ่ายใหม่อีก
เออ ๆโดย
ธรรมดาเนาะมันก็ต้องมีสักอย่าง
โดย
ธรรมดา
สักหน่อยหนึ่งล่ะไปต้องได้หัวนั่นแหละ
<chuckles>
อา
อืม
<chuckles> โดย แต่ว่าช่วงนี้ก็ยัง อั่น ยังโจะไว้ก่อนเนาะ ยังบ่ทันได้ ได้ถ่ายทำ
งานยังบ่เข้ามา ได้ได้จักวิวแล้วเพลงปล่อยออกไปน่ะ
โดย
บ่รู้ บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
ได้ใดเนาะ
เข้าไปเบิ่งแต่ตอนแรกแรก
อ๋อ โอ้ ย้านว่าไปจอบ
เออ
อ่า เข้าจอบวิวหั้นนะแบบ เออ ตัวเองเป็นนางเอกนี่ได้วิวเท่าใดน้อหั้นน่ะ
บ่ แต่ก่อนน่ะ อั่น คนเบิ่งเลาหลายแล้วแบบเลาบ่รู้ว่าเลาเป็นหยังแล้วเลาหยุด หยุดเฮ็ดเดะ ผู้ติดตามเลาก็แสนกว่า แต่ว่าวิวเลาก็เห็นวิวดีเดะ แต่นี้
อืม
น่าจะฝึกใหม่เฮ็ดใหม่มั้ง วิวมันก็บ่ค่อยได้ปานใดแม่น
แบบเราหยุดดนเนาะ
โอ
แล้วมันปิด
โดน
้
ปิดการมองเห็น
โอ้
โดย ๆ
เพราะว่าโดนเนาะบ่ได้ลงคลิป
แม่น
อันนี้เพิ่นมาลงเทื่อหนึ่งมันก็อยากปิดกั้นแหน่จักหน่อย
อืม
แต่เห็นแต่ละเพลงนี่เป็นแสนสองสามแสน เห็นวิวเพลงเลานะ
อืม
อืม
แต่นี้บ่สู้ บ่สู้ได้วิว เลาบ่ได้เฮ็ดโดนมั้ง
จ้ะ เอ่อค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปเนาะ อา
อืม
เพราะว่าทาง
ส่ำฝึกใหม่เฮ็ดใหม่เลยนะ
อืม โดย คือผู้ติดตามแสนกว่าแล้วบ่
แม่น แสนกว่าเห็น
โอ้
มันผิดพลาดที่ว่าเราบ่ค่อยลงคลิปเนาะ โดนโดนมา
บ่รู้ได้ยิน
อืม
ลงเทื่อ
เลาเลาไปผ่าตัด จักผ่าตัดอิหยังแล้วเลาบ่ได้เฮ็ด แล้วเลาก็
อ๋
อืมเรา
เลาเซาแล้วเลา
อ
เราหยุด
ก็มาเฮ็ดแม่น
อืมเราพักผ่อน
เลาหยุด
โดย ๆ
อืม
เพิ่นก็อยู่ฝั่งไทยพู้นแม่นบ่
โดย
เออ แต่ว่าเพิ่นก็มี อ่า คนรู้จักอยู่พี้เนาะ มีทีมงานอยู่พี้
โดย
อืม การถ่าย เอ็ม วี แสดงเป็นนางเอก แต่ว่าบ่สมหวังกับพระเอก <laughs> พระเอกนี่ก็คือ อั่น คนใน อ่า บ้านเดียวกันกับเจ้าบ่
บ่
คนละหมู่บ้าน
บ้านโคก
โอ้บ้านโคกบ่
อืม
โดย
โอ
บ้าน้โคก
บ้านข้อยเองซะ บ้านโคกนี่
บ้านโคกใหญ่เนาะ
<laughs>
<chuckles>
แม่นบ่
แม่น เออ แต่ว่าก็คุ้นอยู่หน้าตาพระเอก แต่ก็บ่ อั่น บ่เคยเห็นเพิ่นหั้นนะ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าคุ้นคุ้นอยู่
<laughs>
อืมเคยเห็นเทื่อเดียวเนาะ
<chuckles>
ทีมงานบ้านโคก
เว้าง่ายๆก็
โอ
แม่นหมดเลยบ่มื้อนั้น้น่ะ
แม่นเบิดเลย
โคกหมดเลยแม่นบ่
อืมอือ ๆ ๆ
มีแม่นแต่ผู้หญิงติ
บ่แม่นแต่ผู้หญิง
อื
โดย
มื้อนี้หมู่บ่ได้มาเล่นนำบ่มื้อนี้
อืม
มันหนาวบ่อยู่ห่มผ้าแล้วนี่เนาะ
มันหนาว
<laughs>
คันว่าทีมงานเราบ่มานี่สิไปทางใดนี่
อยู่บ่นอน
อยู่บ้านนา <laughs>
<laughs>
เออ
หนาวเดะเนาะ เออ ช่วงนี้ก็หนาว อาจสิหนาวใส่บุญบ่ ไปลิ้นอยู่บ่บุญสิฮอดนี้
ไปอยู่ <laughs>
ไปอยู่ <chuckles>
ไปได้บัดนี้ มื้อนี้วัน เออ ว่าสิถามไปตีไก่บัดนี้บ่แม่นเนาะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
คือว่าเห็นอันหยังสนะชนะอิหยังบ่ ไปตีไสน่ะ
ตีอยู่ห้วยเมา
อยู่ให้เหมาชนะแม่นบ่ เห็นแชร์ลงใน
โดยชนะ
Facebook หั้นนะ
เออ
อืม
เออ ๆ ๆ
ได้พันหลายปานใดตัวน่ะ
ล้านเอ็ด
ล้านเอ็ด อ๋อ ยกใด
ยกสองกิน
ยกสอง เฮเลยเนาะ
อืม
เฮเลย
<laughs> ยกสอง
<laughs>
ยกสอง
อืม เขาตีอันยกหนึ่งน่ะจักน้ำน่ะ
อืม
ตีคู่หนึ่งนี่
อ่า ซาวนาที
คู่หนึ่งอะมีจักน้ำบัดนี้
แล้วแต่เราอันน่ะกัน บางคนก็อยากได้สามยก สี่ยก ห้ายก มื้อนั้นเพิ่นพนันว่าเพิ่นอยากได้สี่ยกอันนี้ โอ๊ย ว่ะ อ้ายไก่มันก็ห้ายกก็ยังพอแรงแล้ว เพิ่นอยากได้หกยกไก่อันเพิ่น
อืม
อืม
ตีน่ะ ก็เลยว่าอะห้ายกก็ห้ายกเพิ่นว่า
อือ
บ่ฮอดซ้ำ
ทำอิฐหั้นเพิ่นหั้นอยากตีอันสองล้านปลายแล้ว โอ๊ย ว่าตีล้านปลายนี่แหล้วว่ะ เรายังบ่เห็นมวยไก่ว่ะ
อืม
ก็เลยเว้าไปเว้ามาก็ตกลงว่าล้านเอ็ดก็ล้านเอ็ดบัดนี้
อืม ๆ
เพิ่นอยากได้หกยกบัดนี้ เลยก็เลยว่าโอ๊ย
เออ
ห้ายกก็พอแล้ว ห้ายกก็ยังเหลือตายแล้วว่ะ แล้วก็ตกลงกันห้ายกแล้วก็เข้าไปน้ำหนึ่ง
เออ
หัวแตกไก่เพิ่น หยิบ
บ่ฮอดห้าซ้ำ
อืม
หยิบเข็มแรก
<laughs> ปานจะได้หกเนาะ <laughs>
<laughs> อันยกสอง สิบนาทีโจม
โอ
อืม
บ่ไหวไก่เพิ่น
้
ไก่เลาเป็นพม่าลอ
บ่เนาะ
ไก่เราผัดไก่เซิงเลย
อืม
บ่ไหวไก่เรา
อ๋อ
เพิ่นโจมบัดนี้
อือ ๆ
เลี้ยงเจ้าของเลี้ยงดีเนาะ มวยดี อืมเจ้าของก็มวยดีคือเจ้าของนี่ก็ได้
อืม อืม
<laughs> ไปงานใจบ่ร้อยอย่ามาเหยียบเด้อเนาะ
อืม
อ่า
โดยๆ
อ่ะไปทุกคน เดี๋ยวเราก็จะให้เพิ่น อ่า สนุกเนาะ ไปทำการเฮ็ดส้มตำให้เราเนาะทุกคน
โดย
อ่า เดี๋ยวเราก็ให้เพิ่นเฮ็ดเลยทุกคน ไป
โดย อะ
กินส้มตำเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs>
โด
อืม
โดย อะ ก่อนอื่นก็สบายดีในคลิปก่อนเด้อ สบายด
สบายดี
สบายด
ี
ี